ครับท่านผู้ชมครับก็นับเป็นเวลา สอง ปี พอดีนะฮะสำหรับการ โครงการวิจัยนะครับเกี่ยวกับพะเยาทีวีแห่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ทุกๆคนมากันที่นี่เพื่อที่จะมาทบทวน อดีตที่ผ่านมาผลงานที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาร่วมกันคิดมาร่วมกันวางแผนที่จะพัฒนาสื่อชุมชนของเราพะเยาทีวีแห่งนี้นะครับ ในโอกาสข้างหน้านะครับเพื่อสื่อชุมชนของเรานะครับ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ของพะเยาเรานี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะฮะ ขอนำบรรยากาศโครงการกิจกรรมดีๆใจอี้นะฮะออกสู่สายตาพี่น้อง แห่งกำหนึ่งว่าวันนี้นะครับเป็นมีกิจกรรมอย่างดีๆ และก็ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วครับต่อยผมมาเลยครับ สมาคมสื่อชุมชนจังหวัดพะเยา ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนเงินจากกองทุนวิจัยและพัฒนา กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะสำหรับการดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนาสถานีโทรทัศน์ชุมชนพะเยาทีวี เพื่อให้เกิดต้นแบบการให้บริการโทรทัศน์ชุมชนในประเทศไทย ทั้งด้านการบริหารจัดการ การผลิตรายการ และการสร้างการมีส่วนร่วมจาก ภาคส่วนต่างๆ โดยได้ศึกษาวิจัยและทดลองปฏิบัติงานเป็นระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการบริหารจัดการทีวีชุมชน และการมีส่วนร่วมของชุมชนและเครือข่าย รวมถึงแนวทางในการพัฒนาพะเยาทีวีในอนาคต จึงได้จัดเวทีวิชาการพะเยาทีวี สื่อเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาชุมชนขึ้น ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีโคมคำ และปวงสตูดิโอพะเยาทีวี อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา
ครับวันนี้ที่พะเยาทีวีของเราครับมีการเสวนาวิชาการ เอ่อเป็นเรื่องของทิศทาง ของอนาคต ในเรื่องของสถานีโทรทัศน์ชุมชนว่าควรจะเป็นรูปแบบใดอย่างใดและขณะเดียวกันนั่นก็ พะเยาทีวีของเราดำเนินการภายใต้งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากกสทช.มาก็สองปีละ และเราก็ต้องการจะทราบจากเครือข่ายว่าในขณะนี้เนี่ยเราควรจะดำเนินการไปในทิศทางใดที่มันจะเหมาะสมสำหรับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องชุมชนทุกชุมชนได้ตามความต้องการของพี่น้องชุมชนครับ ในเรื่องของชุมชนครับที่ผ่านมาเนี่ยพะเยาทีวีของเราได้ออกไปช่วยสนับสนุนกิจกรรมของ ชุมชนมากมาย แต่ปัญหาประเด็นหนึ่งก็คือ เราบ่มีรถในการที่จะใจ ขนวัสดุอุปกรณ์นะต้องตากแดดตากฝนเอ่อ ทางหมู่ผมก็เลยคิดกันขึ้นมาว่าเอ๊ะเราน่าจะหารถสกันไว้สำหรับเอ่อบรรทุก สิ่งของสัมภาระทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็เป็นรถที่จัดสำหรับในการที่เราจะออกไปช่วยพี่น้องชุมชนต่างๆในการถ่ายทอดกิจกรรมของของแต่ละชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ทางท่านผู้ชมก็ดี หรือว่าบรรดาเครือข่ายเขาก็ดีที่ได้ช่วยกันสนับสนุนกองทุน ตอนนี้เขาจะตั้งเป็นกองทุน นะพะเยาทีวีชุมชนนี่แหละครับ ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา โดยที่ ท่านสามารถที่จะบริจาคเข้ามาที่กองทุน เพื่อที่จะได้เอามาใช้ในกิจกรรม อย่างเช่น วันนี้ก็รถที่อยู่ตั้งหลังผมนี่ก็ได้รับจากการบริจาคของของพี่น้องทางเพื่อนฝูงแล้วก็ทางท่านผู้ชมนั่นแหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณ แล้วเขาก็คิดว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของพะเยาทีวีครับ รถนี่จะต้องเป็นรถของชุมชน เพื่อที่จะไปช่วยใจ ในงานในกิจกรรมของชุมชนในโอกาสต่อไปครับ บอกเข้ามาและเขายินดีที่จะ ไปช่วยท่าน ทุกๆที่ในพื้นที่ของพะเยาและเชียงรายขอบคุณครับ
พะเยาทีวี คือทีวีชุมชนซึ่งตั้งอยู่ที่วัดศรีโคมคำ จังหวัดพะเยา ซึ่ง ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระบาลีคุณูปมาจารย์เจ้าอาวาส ได้ให้ใช้สถานที่ ที่เป็นอาคารที่ ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าตามเมื่อก่อนนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเกตพะเยาเป็นคนใช้อาคารสถานที่เมื่อได้ย้ายออกจากวัดก็ไปก็ทำให้อาคารเหล่านั้นว่างลงพะเยาทีวีก็มาขอใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม ดังนั้นก็อนุญาตให้ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าพะเยาทีวีนั้นได้ ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับสาธารณชนเป็นอย่างยิ่งดังนั้นอาตมาภาพพระสุนทรกิตติคุณรักษาการเจ้าอาวาสก็ปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงปู่มาโดยตลอดก็ได้ให้การสนับสนุนพะเยาทีวีมาตลอด ทำให้พะเยาทีวีดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและสวยงามและมาเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้มันที่พะเยาทีวีได้ครบรอบมาในการจัดตั้งก็อยากจะให้ อำน <coughs> วยอวยพรให้พะเยาทีวีมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของ พะเยาทีวีตลอดไป
พะเยาทีวีชุมชนเป็นสื่อสาธารณะก่อตั้งโดยชุมชนเพื่อบริการชุมชน เนื้อหาและรูปแบบชุมชนเป็นผู้กำหนด โดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น
ครับวันนี้พะเยาทีวี ของเฮา ซึ่งเป็นทีวี ชุมชน ทีวีสื่อสารสาธารณะก็ได้ ขยับขึ้นมาแห่งก้าวหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ เริ่มต้นการทำงาน ในลักษณะของทีวีชุมชนมาได้สองปีเสร็จๆก็ ยังคือได้เห็นหู้ แล้วก็มีประสบการณ์ที่เขาพร้อมจะเดินไปข้างหน้าได้ วันนี้พะเยาทีวีของเขานั่น อยู่อยู่ในระดับที่ พอจะขับเคลื่อนไปได้ เพียงแต่ว่าการจัดกิจกรรมต่างๆในช่วงนี้ คงจะเป็นการระดมความคิดเห็น ข้อเสนอแนะอย่างต่างๆรวมถึงแลกเปลี่ยนเห็นหู้ เพื่อที่จะเอา สิ่งต่างๆพวกนี้มารวมพลังเป็นเกิดเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง คือพะเยาทีวีทีวีชุมชนของเขาเนี่ย มีพลังนักขึ้นนักขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการระดมทุน ที่จะมาต่อยอด ในการที่จะ พัฒนา ระบบ การผลิต มาพัฒนาเรื่องศักยภาพของเจ้าหน้าที่ต่างๆรวมไปถึง การที่จะได้ประสานหรือสร้างศักยภาพหรือกับเครือข่ายของเขา ซึ่งตอนนี้เครือข่ายของพะเยาทีวีเนี่ย กระจายไปหลากหลายพื้นที่ แล้วก็เครือข่ายของเขา มีความหลากหลายนะครับ พะเยาทีวีนั้นทำงานในมิติของ การสื่อสารชุมชน ทำงานกับชุมชน ชุมชนเป็นเจ้าของ ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน ในทีมงานฝ่ายบริหารของพะเยาทีวีเป็นเพียงแค่ผู้ประสานงานเพื่อให้เกิดกลไก ในการเดินหน้าหรือขับเคลื่อน เพื่อให้พะเยาทีวีนะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอด จนบรรลุเป้าหมายนั่นก็คือ การไปขอรับใบอนุญาต จัดตั้งเป็นสถานีโทรทัศน์ชุมชน ซึ่งอาจจะเป็นแห่งแรก ของประเทศไทย ที่พะเยาทีวีของเขามุ่งมั่นที่จะเดินไปข้างหน้าครับ
พะเยาทีวี ตั้งอยู่ที่อาคารธรรมราชานุวัตรวัดศรีคมคำ ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา พะเยาทีวีเป็นสื่อชุมชนเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่น พะเยาทีวีเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบสถานีโทรทัศน์ชุมชน ดำเนินกิจกรรมด้านการสื่อสารเพื่อประโยชน์สาธารณะ และพะเยาทีวี เป็นทีวีชุมชน ดำเนินกิจกรรมภายใต้สมาคมสื่อชุมชนจังหวัดพะเยา ร่วมกับเครือข่ายชุมชน วิชาการและวิชาชีพ
ผมชัยวัฒน์จันทิมาครับบรรณาธิการพะเยาทีวีทีวีชุมชนน้อยๆของคนพะเยานะครับ จากการทำงานหลายปีที่ผ่านมาพะเยาทีวีชุมชนของเรานะครับได้รับการ ดู นะครับการชมจากผู้ชมค่อนข้างจะ นักจะหลายพอสมควรนะครับทั้งระดับพื้นที่ และก็ระดับประเทศนะครับซึ่งถ้ารู้ในระดับพื้นที่แล้วนะครับตัวที่เข้ามาดูมาชมรายการของเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ อยู่ในวัย สามสิบห้าถึงสามสิบห้านะครับแล้วนอกนั้นก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็อัพขึ้นไปเป็นวัย ห้าสิบ หกสิบนะครับซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าผู้ชมของเขาเริ่มรู้จักแล้วก็เข้ามา ดูมาชมย้อนหลังนะครับ ซึ่งหลายคลิปนะครับคนดูเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าชุมชนต้องการดูรายการของชุมชนนะครับที่มีเนื้อหาของชุมชนนะครับแล้วก็พะเยาทีวีชุมชนของเขาก็พยายามที่จะเอาเรื่องราวพวกนี้นะครับมาเล่ามาบอกกล่าวมาผ่านสื่อนะครับแบบทีวีชุมชนแบบนี้นะครับในระดับประเทศนะครับเขาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ไป ทำให้ การ เกิดความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของการ ทำงานสื่อนะครับการเท่าทันสื่อนะครับการทำให้สื่อชุมชนเป็นสื่อแห่งหน่วยหนึ่งนะครับที่จะไปเชื่อมโยงกับสื่อระดับประเทศนะครับทั้งทางวิชาการก็ดีทั้งทางเทคนิคนะครับที่ความเป็นไปได้ของการพัฒนาสื่อชุมชนนะครับโดยเฉพาะการพัฒนาในรูปแบบของโทรทัศน์ชุมชนครับ
พะเยาทีวี มีจิตอาสาที่ร่วมผลิตสื่อชุมชน วิจัยและพัฒนาสื่อชุมชน อบรมสื่อชุมชน และให้บริการด้านต่างๆ แก่เครือข่าย สื่อชุมชนนอกจากสื่อวิทยุสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อโทรทัศน์แล้ว ปัจจุบันสื่อดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทอย่างมาก เช่น สื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook หรือ Twitter ที่สร้างขึ้นมาและใจโดยคนในชุมชนเอง สื่อสังคมออนไลน์ทำให้สามารถเข้าถึงได้จากทุกๆที่และจากทุกๆคน
ครับงานสัมมนาในวันนี้ผมคาดว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับในเรื่องของการเขาเอา ทุกคนในจังหวัดพะเยาและก็ถึงเชียงรายแล้วก็ในขอบเขตที่ใกล้เรียนเคียงวันนี้เข้ามานั่งเสวนากันว่าทิศทางพะเยาเขาจะได้รู้สึกว่าตะกี้ผมหันน่าจะมีประกอบไปด้วยปีน้องเจ้า ม้ง ปีน้องปื้นเมือง ปีน้องภาษทุกเผ่าทุกชาติพันธุ์เข้ามากันนี่หมดนะฮะผมเชื่อได้เลยเกิดว่ามาคนนี้ผมว่าคงประโยชน์ที่จะได้รับนั่นผมว่าคงจะมากนะครับมากขึ้นจริงๆนะครับในเรื่องของบ่ว่าจะสินค้าด้านการเกษตรในเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาอันนี้ผมว่าเชื่อในเหลือเกินคงจะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้แล้วก็ตลอดจนถึงการท่องเที่ยวตัวครับ
ปณิธานพะเยาทีวีชุมชน ประการที่หนึ่งพะเยาทีวีชุมชนเป็นสื่อสาธารณะก่อตั้งโดยชุมชนเพื่อบริการชุมชน เนื้อหาและรูปแบบชุมชนเป็นผู้กำหนดเองโดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ประการที่สองพะเยาทีวีชุมชนเป็นองค์กรบ่แสวงหากำไร ชุมชนเป็นผู้สนับสนุนหลักการบริหารจัดการต้องเปิดให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและตรวจสอบได้ และประการสุดท้ายพะเยาทีวีชุมชนเป็นสถาบันที่ยึดมั่นในความถูกต้องสร้างสรรค์องค์ความรู้มีสุนทรียภาพและเคารพความหลากหลายทางความคิดความเชื่อและวิถีวัฒนธรรม ทั้งหมดนี้คือปณิธานของพะเยาทีวีชุมชนที่ได้ร่วมกันตั้งไว้
ต่อหัวต่อคนต่อปี ชั่วโมงนี้ แปดหมื่นแปดพัน ชาวพะเยามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นเฉลี่ยต่อหัวต่อปีคนละเกือบ ห้าพัน บาทในระยะอันสั้นอย่างเงี้ยพะเยาทีวีควรจะทำงานทำประชาสัมพันธ์มันเกิดจากอะไร ให้เครดิตกับพี่น้องข้าราชการของผมที่ช่วยกันทำงานเต็มที่ให้กับคนพะเยา ซึ่ง น้อยอยู่แล้ว น้อยอยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อนข้าราชการของคนพะเยาส่วนหนึ่ง ไม่ใช่คนพะเยา พอศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านอาจจะอยู่ลำปางบ้างแพร่บ้างเชียงใหม่บ้าง เพราะการที่เขาเสียสละมาทำงานตรงนี้ทำกิจกรรมที่บางทีทีวีทั่วไปไม่ทำกิจกรรมเด็กน้อย เด็กน้อยไปทำกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ พะเยาทีวีก็ไปทำเพื่อเห็นคุณค่าของเด็กที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะดูแลบ้านเมืองในวันข้างหน้า ซึ่งถ้าเป็นทีวีมาตรฐานทีวีที่เป็น commercial รับรองว่าข่าวอย่างนี้ไม่ทำอยู่แล้ว พะเยาทีวีก็ทำ
ครับแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับก็คือ รถโมบายนะฮะรถเคลื่อนที่สำหรับ การถ่ายทอดสดนะครับรถคันนี้นะครับจะไปพร้อมๆกับทีมงานของพะเยาทีวีทีมถ่ายทำทีม ทุกๆคนจะไปด้วยรถคันนี้นะครับเพื่อที่จะไปบริการให้กับชุมชนในการเผยแพร่กิจกรรมดีๆของพี่น้องชุมชนที่อยู่วัดพะเยาแห่งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมกันเป็น เจ้าของรถคันนี้นะครับทั้งท่านผู้บริจาคทุกๆท่านทั้งชุมชนทั้งทุกๆคนนะฮะที่มีจิตศรัทธาบริจาครถคันนี้ให้กับพะเยาทีวีเป็นเครื่องมือที่เราจะ เราจะเดินเข้าไปในชุมชนนะฮะเพื่อจะนำเรื่องราวดีๆของชุมชนนะครับออกสู่สายตาชาวโลกต่อไปครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะฮะผมรายงานจากวัดศรีโคมคำ ที่นี่นะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับสวัสดีครับ